ก่อนเด้อ
อ่าถ่ายแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทศอีสานดีนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาบ้านมาเยี่ยมยามลุงกับป้า
ครับไลฟ์สดไลฟ์สด
เล่นห้องกัน
ก็เนื่องในโอกาสสงกรานต์นะครับมื้อนี้ก็สิมา
ป้าจะไปเติมนี่ของ
ไอ้ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ
เอออยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อ
ขอให้ตะเคียน อายุมันขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลานตลอดไปเด้
เออ เออโอ้
อ
ลูกรอ
รดน้ำดำหัว
เออเปล่ากินลูก
ลุงกับป้านะครับเนาะ
เออเปล่ากินเปล่ามาหดแล้ว
เขาก็เป็นพี่ใหญ่นะครับ
ให้ลุงอายุมันขวัญยืนเด้ออยู่กับลูกกับหลานโดนๆเด้อลุงเด้
อืมโอ้ยเนียงอายุเวงแห่งเจริญไม่ก็ตรก็เนียม
อ
คืออนายบ้านเด็กจัดปรารถนาเด้อเนียงเด้อ
มีเงินซื้อเบียร์ซื้อเหล้าหลายๆเด้อ
ไม่ยาก เออ
ปลายเอง
เร็วๆหน่อยยายนก
เออเนาะเกียรอสนุกสบายคืออนายบ้านเด็กจัดปรารถนา คืออนาก็โอ้ยบ้านโอ้ยโต
ต่อไปนั่ง
เด้อเนาะเด้อขโมยก็ตรดอกเนียม
น้องน้องโกนน้องเจ้า
เออ
อันนี้ก็
เพราะนี่คือของอันเดียวกัน
รดน้ำดำหัวผู้รักผู้ใหญ่นะครับเนาะ
เราอยู่เอง ผมเราอยู่เอง เออ
อยู่ดีมีแฮงอยู่กับลูกหลานนานๆเด้อ
เออให้อายุมันความยืนเด้อพวกมุสู
ครับ
ก็เป็นประเพณีครับสืบสาน
คิดอันใดให้ได้ดังใจปรารถนา
ครับผม
กันมานะครับเนาะ
อย่าให้ยากให้จนเอ
ดีมีแฮงเด้ออยู่
อ
ร่มโพร่มไทรของลูกหลานเด้อ
เออสาธุลูกหลานเอ้ย
ครับผม
อืม
เออ
ประเพณีครับไอ้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนาะเพิ่นก็เป็นไอ้เอื้อยใหญ่นะครับ
เกียรอสนุกสุขสบายคิดอนายบ้านเด็กจัดปรารถนาขโมยยากขโมยกรอ
ในต้นตระกูลนะครับ เป็นเอื้อยใหญ่ครับเป็น
ตรงตราก็เลยช่วยช่วย
พี่สาวของแม่ผมนะครับเนาะทางพี่ก็เป็นลุงนะครับ
ขโมยยากขโมยกรอ
เดี๋ยวถ้ายืมมันจะลืม
นี่ก็หลานครับ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนาะ
อืม สาธุ มันก็ไม่อยากขโมยกรอเลยยาเอ้ย
เอาร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
เออคิดอนายบ้านเด็กจัดปรารถนาเด้อเนี่ยเด้อ
ประเพณีบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะครับ
นี่
หุ่นน่าเจ้ใหญ่หุ่นน่าเจ้ใหญ่ว้า
เออเอามาดิ
แม่อายุยืนเด้อแม่เด้อเราของโกนเราอยู่อยู่เอาโกนร่ำรวยบันอยู่ตังมาอ้อ
เออก็เลยเจ เกียรอสนุก
เอาให้หมดก่อนไง
ย ปีใหม่สงกรานต์เราของโกนบันอยู่อยู่เด้อเอาเด้อ
ก็โอกาส ดีๆนะครับด้นๆสิได้มาหามาเยี่ยมยามลุงกับป้าครับ แต่ละเทื่อ
เอาคนนะมึงไปแล้วมั้ง
ซื้ออะไรกินนะครับ
นี่ครับก็ลูกหลานก็มาเยี่ยมยาม
เด้
ลุงกับป้า
อ
เกียรอสนุกสุขสบายเด้อ
เออไม่ใหญ่อยู่ดีมีแห้ง
โอ้ยนะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เกียรอสนุกสุขสบายก็มีก็ถึงมือชูจุกัด
ให้วงเขา
โอ้หามึงเอ้ยเอาเกิดพ้น
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้อยู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อให้เจ็บไข้ให้ป่วยหยังเด้ออยู่กับลูกกับหลานเด้
เดี๋ยว นี่ขนาดยังบ่ทันได้เลยดิ
อ เออ หาอีลามา
ไลฟ์สดด้วยไปด้วยไลฟ์สด
กราบเออกราบเออ
ทางพี่ก็หลานๆนะครับเนาะหลานๆ
หมอใส่เตาดมมาได้
เออ อายุมันขวัญยืนนะลูกเด้อ
กินไปกินมาแล้วกันเด้อ
ก็อยู่ณบ้านตะแบงไอ้ อำเภอบัวเชษนะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์ครับก็มาเยี่ยมยามเล่าประจำนะครับ ก็มีโอกาสก็ได้มาเยี่ยมยามเล่านะครับเนาะ
ไว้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 เร็ว
ก็
เออ
ก็มื้อแรกเนาะครับสงกรานต์วันที่สิบสามก็
ยายซีอะไรตาวา
รดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนาะตามประเพณีจะได้หากิน
นี่เอา
เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ตาวัด
ลูกหลานสู่คน
ตาวัดไอ้ไอ้นี่ตะวัดใช้ไปหนก
เออเรื่องเก่งอย่าดื้อ
อันนี้
ให้ได้บอก
ตะวัดใช้
ก็เฮ็ด
โอ้ยพวงของเจ้าด้วย
ตามๆกันมานะครับเพราะว่าตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วครับรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่จ้าก็จ้าเรียนได้เรียนเจอของจ้าโรซีเมียนบ้าน
มันจับทำมา น้องท่าน
แล้วก็สร้างนำด้วย
ก็มีแต่ลูกแต่หลานนะครับเนี่ย
เมียนมั้ง
มื่ออื่นเทนอะไรแกแกมาเมื่ออื่น
มีแต่ลูกแต่หลาน
ฮะ
คือนายบ้านได้เจอปรารถนาเด้อเนาะเด้อ
อ๋อจับไอ้เสรก็อ้อยตากี
เออ
บรรยากาศเนาะครับเนาะ
เจียรอสนุกสุขสบายเกิดเกิดเกิดบางคน เออโอ้ยเนาะเจียรอคืออนายบ้านได้เจอปรารถนาเอา
เอาแพ้รถแล้วมานั่งเรียงแถวเลยให้ตากับยายเขา เอาน้ำมนต์รถให้คันนี้กลับคืน
เจียรอสนุกสุขสบาย
เออ ไหนใครนั่งไหน เออนั่นแหละนั่นแหละถึงจะถูกพิธีเออ
ได้ ปลาปลาฮดให้ปลาฮดให้แล้วบัดนี้
ก็ให้พรเล่าครับให้พร
เอ
ลุงกับป้าให้
อ นั่งลงนั่งลง
อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ เล่าก็จะให้พรขึ้นกับลูกหลานให้ลูกหลานทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะครับเนาะ
เออพอคืนเราไม่ได้ ให้เขาไปแล้วปุ๊บเราเดินกลับนะ เออไปเรียงแถวใครนั่นแหละ
ขโมยยากโมยกรอ คืออนายบ้านได้เจอปรารถนา
นะครับ
อืมนั่นแหละ
เออ
เออเอาเรียงแถว
ประเพณีบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะครับ
ยายตานั่นแหละ อืม
เป็ด
นะครับนี่จังซี่ล่ะ
เอาเพลง
มีเพลงอะไรแก้
เออคืออนายบ้าน
บ้าตามผัวมันบอกยายเปิดดื้อ
เด้ อ คืออนายบ้านได้เจอปรารถนาก็ไม่ยากก็ไม่กรอเลย
อะไรนะ จะจะนี่เนี่ยก็เปิดซีรีส์ปออยู่ว่าเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยงงเลย
นี่แหละครับประเพณีนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็บ่ยาวนะครับเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเด้อทางช่องทศอีสานอินดี้นะครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ
จ้าบ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ